อันนี้ยอดเขาที่เท่าไหร่แล้วที่เราไปลุยมา น่าจะสามสี่แล้วนะ เออไปกันมาหลายเขาแล้วนะครับ ไป เขาลูกที่สามพร้อมไป รอให้กลุ่มนี้เข้าไปก่อนนะ เห็นไหมเด็กๆตัวเล็กนะโอ้โหเล่นลงไม่มีกลัวเลย วันนี้ดีตรงไม่หนาวนี่แหละ <laughs> เออหิมะก็โอเคนะครับ ใช้ได้ พร้อมยัง ลงไปแล้ว ลงไปแล้วหนึ่งคน เหลือใจพี่ศรีต้องหันหลังลงเนินนะครับ กิ้งไปแล้วหนึ่งรอบ
คุณจะแอบคุณจะแอบแซบ
อะไรครับ คุณจะแอบกินก่อนเหรอครับ
ที่มาของคำว่าแอบแซบครับ
โอ้ก็จะชิมจะชิมสักหน่อยโอ้โห
เขา เขาชอบแอบแซบเป็นประจำเลยนะผู้ชายคนนี้
ใครมาสต็อกโฮล์มสาวๆก็ระวังนะครับหน้านี้นะครับ
ดูแลดีครับดูแลทุกคน
แอบแซบกับข้าวไม่พอแอบแซบ
เลี้ยงเด็กเก่งนะคะ
เลี้ยงเด็กเก่งนะครับเนี่ยนะคุณอยู่เลยกับผม
สาวๆอีก
เนี่ยโอ้
ลาบใช่ไหม
นี่เมนูอะไรนี้
ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อ
ตก
เนื้อย่าง หมูย่าง จริงๆอันนี้ควรจะเป็นหมูกระทะนะ เพราะว่าลืมเอากระทะมานะครับ เลยได้เป็นหมูย่างแทน อันนี้ตำปลาร้านะ นี่มีตำไทยด้วย ฝั่งนี้ก็อะไร เนื้อย่างเหมือนกันใช่ไหม
เหมือนกันครับ
ก็ไก่
อันนี้
ไก่ไก่
ไก่ภูเขาไฟแล้วมันทำไมมันดำจังวะ
อบนานไปหน่อยอบสองเดือนสไตล์ชีวิต
สไตล์สวีเดนพี่ สุดยอดมากครับ นี่ก็ลาบที่ลืมข้าวคั่วใช่ไหม
ไม่วันนี้มีพี่วันนี้มี
อ๋อ แล้วทำไมเมื่อคืนผมกินลาบไม่มีข้าวคั่วครับ
ไม่ได้ตำครับมันดึกมันดึก
ไม่ได้คั่ว
มันดึก
ตอนนี้บรรยากาศข้างนอกก็เหมือนเดิมทุกวันนะครับ อืม ขาวๆดำๆนะ เพราะว่าหิมะก็ตกกระหน่ำ summer sale มากเลยนะครับ
เอาว่าไปแล้ว
ทริปซาเล่นนี่ก็สบายนะ เพราะว่าพ่อครัวแม่ครัวมากันเต็มพิกัดเลยนะครับ อืม ไม่ต้องกลัวอดนะ
เก้าอี้เต็มยัง ยังยัง
ยังยังครบคนอยู่นับแล้วนับแล้ว
ข้าวสวยนึ่งกระทะ
อ๋อนึ่งด้วยกระทะ
ข้าวข้าวสวยนึ่งด้วย
ไม่มีหม้อหุงข้าวนะครับ
ด้วยกระทะ
ยอดอ่ะเออยอดอ่ะทำได้ไงวะ
เอาไปเลยเก็บไปเลย
หิวยังครับน้องคุณ
ไม่ไม่หิวแล้วครับกินข้าวไปแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวไปกินข้าวก่อนนะ ออกจากซาเล่นแล้วครับไปไหนกันต่อครับคุณโชเฟอร์
ไป Alesund ครับ
Alesund ใช่ไหม
ใช่
Alesund นี่ <laughs> นี่เราข้ามมา Norway แล้วนะ แล้วก็สิ่งที่สัมผัสได้คือถนนไม่เหมือนกันนะครับ เออที่นี่ถนนตีเส้นชัดเจนนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันเรียบกว่านะ
เข้าเราเข้าเขต Norway แล้วคือแบบแค่ขับรถผ่านแล้วเขาแล้วเขาก็จะแบบจะไม่ตรวจแบบก็จะไม่มีแบบเราไม่ต้องตรวจพาสปอร์ตอะไรเงี้ยถ้าแบบมี ไอ ดี สวีเดนก็เข้าได้เลย คือแบบประเทศเพื่อนบ้านอ่ะสี่สี่ประเทศแถบสแกนดิเนเวีย
ถ้าเป็นที่ผ่านด่านใหญ่ๆก็จะมีตรวจ พาสปอร์ตอยู่แต่นี่เราเข้าช่องทางธรรมชาติครับก็เลยขับผ่านไปเลย
เหมือนที่คุณออกมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับผ่านช่องทางธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติ
อีกเก้าสิบสี่กิโลนะก็จะถึงเมืองก่อนที่เราจะไปถึง Alesund นะเมืองนี้ชื่อฮามานนะครับ ข้างทางก็สวยนะมีน้ำมีภูเขามีป่านะครับแต่ตอนนี้น้ำก็แข็งไปหมดแล้วนะ ระยะทางที่เราจะไปก็เก้าสิบสี่กิโลนะครับแต่ตอนนี้ก็ขับอยู่ประมาณสัก แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบนะแล้วแต่ช่วงนะครับก็ใช้เวลานิดนึง การเดินทางที่นี่ก็ปลอดภัยนะถึงแม้ถนนจะเล็กๆนะครับเพราะว่าทุกคนขับช้าหมด ไม่มีใครแซงกันได้นะ เวลาวิ่งก็จะวิ่งมากันเป็นขบวนนะก็ปลอดภัยดีครับ ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะตอนนี้สิบองศานะครับไม่ได้กระแดะนะ <laughs> คือแดดแรงมากจริงตอนโดนแดดนี่แบบอุ่นเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่ข้างในตามตึกที่ไม่โดนแดดก็จะเย็นๆนะครับประมาณสักสิบเอ็ดองศาสิบองศานะ ข้างนอกก็ ไม่มีอะไรเช่นเดิมนะครับมันก็จะมีปั๊มน้ำมัน มีร้านอาหารแล้วก็มีป่านะวิ่งไปที่ไหนก็มีป่า ก็ เท่าที่เมื่อกี้เข้าไปสำรวจในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ของแพงกว่าที่สวีเดนนะ ก็น้องเขาบอกว่าที่นี่ค่าแรงแพงนะครับค่าครองชีพก็เลยสูงกว่านะ ถึงแล้ว ขับรถมา กี่ชั่วโมง
จะราว
เจ็ด
เจ็ดชั่วโมงครับ
ตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ ยังสว่างอยู่นะพระอาทิตย์ยังไม่ตกนะ อีกสักประมาณ สิบนาทีสิบห้านาทีนะครับ ตามที่ดูพระอาทิตย์ถึงจะตกนะ เออ เราจะมาอยู่ที่นี่กันสองคืนอืมแล้วก็ตอนนี้พี่ศรีไข้กินเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อน้ำมูกไหลกับไอนิดหน่อยนะ ไม่รู้เป็นโควิดหรือเปล่า
ยังไม่เป็นเขายังไม่ตรวจ
อืมเมียบอกว่ายังไม่เป็นนะครับ เพราะว่ายังไม่ตรวจนะ เดี๋ยวขอยกของลงจากรถก่อน <laughs> ของเยอะมาก เข้าบ้านไม่ได้ฮาเลยนะครับ ได้แล้ว
กดก็ไม่ถูกครับเชิญครับ
สวัสดีครับ
ไหนพาดูห้องหน่อยสิห้องนี้เป็นยังไงในห้องนอนเราเนี่ย
เออเรามาดูตรงนี้กันนะครับ
อืม
ตรงนี้เป็นเป็นห้องเอารถเข้าไปครับ
เออที่จอดรถใช่ไหม
เราเราเรามาดูตรงนี้ก่อน
เอาห้องนี้ห้องนี้
ไอเป็นห้องนอนครับ
อืม
ดูห้องอื่นกันครับ
มามาครับ
ไอเหมือนที่บ้านเราเลยครับ
อืม
ไอเป็นห้องอืออือเรานี้เป็นห้องอะไรครับ
ห้องอือคือไม่ใช่ห้องน้
ไอห้องน้ำเรานี้คือห้องอะไรครับ
ำนี่ห้องเก็บของครับ ไหนไปดูห้องน้ำหน่อยสิเมื่อกี้ไปอึไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ไหนดูหน่อยดูห้องน้ำหน่อยครับ
นี่ครับ
เอาไปครับเข้าไปดูสิครับ เหม็นเหรอครับ
เหม็น
อึตัวเองนะ
มาดูห้องนี้กันครับ
อืม
ไอเป็นห้องนั่งเล่นนะครับ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่กินข้าวนะอืมข้างในนู้นเป็นครัวครัวใหญ่มาก
ไอเป็นไอเป็นบ้าน
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นแล้วก็มีทีวีด้วย
แล้วก็มีบ้าน
ครับ ที่นั่งเล่นเยอะมากเลยนะ แล้วข้างนอกก็เป็นวิว โอ้
ให้อยู่ข้างบนแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะเราลองไปดูข้างล่างอีกชั้นนึงกันครับ
ห้องนอนก็จะอยู่ชั้นล่างเยอะใช่ไหมครับคุณ
ใช่ครับ ไอเป็นตู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
เปิดไม่ได้
ไหนไปดูห้องทางขวาสิมีห้องนั่งเล่นข้างล่างอีกด้วย
นี่อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ
อืม
เราเรามาดูตรงนี้นะ
ได้ครับ
ห้องทำงาน
อืมเป็นห้องนอนด้วยแหละ
ก็มีรูปภาพด้วยนะ
เหรอครับ
นี่ครับ
อืมของเจ้าของบ้านเขานะเราไม่เปิดมาเล่นนะตายเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วย
อะไรครับป๊า
อืมเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลด้วยนะอืมอันนี้ห้องซักผ้าใช่ไหม
นี่ไอเป็นห้องอาบน้ำนะคะ
ไหนไปดูห้องซักผ้าหน่อยสิโอ้โอเคเลยนะเราต้องซักผ้าแล้วล่ะเพราะว่าเรามาหลายวันแล้วเสื้อผ้าเราเริ่มหมดแล้วนะครับ
ไอเป็นวิวของเล่นผู้หญิง
อืมห้องโซฟี
บ้า
น่าจะเป็นลูกสาว
ของผู้หญิง
ใช่ครับ
ให้พี่ของผู้หญิงเนี่ย
อืมก็เขาเป็นน้องผู้หญิงนี่นะเขาก็ต้องเล่นของเล่นผู้หญิงสิ
แล้วน้องเป็นผู้ชายน้องคนได้เอาของเล่นทำไมเขาไม่เก็บของผู้หญิงไปอ่ะ
ก็นี่บ้านเขานี่เราแค่มาเช่าเขาอยู่เฉยๆครับ
ทำอะไรครับ
ซักผ้าครับ
แล้วซักเป็นเหรอครับ
ไม่เป็นครับอันนี้อะไรครับน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ต้องใส่ด้วยครับ
อันไหนรูเล็กๆนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
รูสีฟ้านะครับ
ใส่นี้เข้าไปด้วยซะครับ
ได้ครับ
จริงๆมันต้องตวงนะครับตวงใส่ฝาครับ
ใส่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 ไปเลยครับจะได้นุ่มๆอ้าวตอนแรกจะแยกผ้าสีผ้าขาวหมดกันไอ้ช่างแม่งแล้วตอนนี้กับข้าววันนี้ไก่ผัดอะไรเนี่ยถั่วลันเตาเหรอผมหน้าแม่ครัวนะคะ
ผู้ช่วยแม่ครัว
นี่ข้าวต้มร้อนๆนะบรรยากาศหนาวๆแล้วมีข้าวต้มกินนี่ก็สุดยอดนะครับไข่เจียวโอ้ที่นี่เขาก็จะใช้เครื่องล้างจานกันนะอืมเพราะว่าน้ำมันเย็นนะครับแล้วก็สะดวกนะในการล้างจานนะใส่เข้าไปเลยแต่ก็จะมีปัญหาเรื่องการจัดใช่ไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ต้องจัดให้เป็นนะ
ใช่
เออไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าโยนเข้าไปแล้วมันจะสะอาดนะครับต้องจัดให้เป็นด้วยนะ
มันเป็นศิลปะ
เออวิวข้างนอกนะครับมีมีเด็กเล่นสกูตเตอร์ด้วยนะเออตรงนี้ก็ชิลมากนะมองไปไกลๆตรงนู้นเป็นเทือกเขานะมีหิมะปกคลุมตรงนี้เป็นน้ำนะครับน้ำทะเลนะตอนนี้ถามว่าหนาวไหมโคตรหนาวนะครับเออรองเท้าก็ไม่ได้ใส่ออกมานะ <laughs> ได้แต่อิจฉานะคนที่เขามีบ้านอยู่แถวนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเขาทำอะไรนะเอออาจจะเป็นนักเทรดเหมือนกันก็ได้นะอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม <laughs> เออผมชอบอาชีพที่เป็นนักเทรดตรงนี้แหละนะคุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้ขอให้คุณเทรดเป็นนะคุณหาเงินได้อยู่ตรงไหนก็ได้กดทีหนึ่งแล้วกดค้าง ออกมาเดินเล่นกับลูกนะครับ วิวตรงนี้สวยมากเลยนะ
ฮะ เราลงไปข้างล่างกัน
อืม ชิลมากเลยนะ แถวนี้ เออ คือมองออกไปมันมีแต่ภูเขาอะ แล้วก็มีน้ำนะ ผมชอบอยู่ที่ใกล้ๆกับน้ำนะครับ ตอนเกิดก็เกิดที่ชลบุรีนะ
เก็บสโนว์ไปให้พี่กอง
<laughs>
เก็บเลย
เย็นนะ เย็นนะ เดี๋ยวต้องเอาถุงมือมาใส่นะครับ ถือไปไม่ได้นะ เดี๋ยวต้องเอาถุงมือกับถุงมาใส่ก่อนนะ เดี๋ยวมันเย็นเกิน เดี๋ยวสโนว์กัดมือนะครับ ตอนนี้เอาเดินย่ำเล่นได้ก่อน
ว้าวเป็นรอยเท้าเลย
มุมนี้นะครับ ที่บอกนะ มองไปเนี่ย เป็นแหลมยื่นออกไปนะ มีบ้านคนอยู่เต็มเลยตรงนั้นนะ แล้วก็มีภูเขา มีน้ำ อืม ผมก็ได้แต่ฝันไว้แหละนะ ว่าอยากมีบ้านวิวอย่างเงี้ย มองออกไปมีน้ำมีภูเขานะ อืม แล้วก็อยู่สงบสงบนะ ตื่นเช้ามาไม่ต้องมีอะไรมากนะ มีกาแฟกิน มีข้าวกิน มีครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้านะ บ้านไม่ต้องหรูหราอลังการเหมือนที่เมืองไทยก็ได้ ทำ YouTube เป็นเทรดเดอร์ full time ก็เทรดไปนะ เออ แค่นี้พอละ ฝนตกแล้วทุกคนครับ เข้าบ้านกันดีกว่าครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
ครับ
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปอาบน้ำตอนกันครับ
เออ ไปอาบนอนแช่น้ำกันไหม ที่บ้านนี้ไม่มีอ่างให้แช่สิ
กดกับส กายช่องนะคุณกับช่องปลาโอเคไหมครับ
ให้กด subscribe ช่องไหนครับ
ช่องปลากับช่องนะคุณกับ
ช่องปลาชื่อช่องอะไรครับ
สีช่องและส่งแล้วก็เป็น YouTube ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ
อืม <laughs> ไปครับ ไป